สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ได้ยินข่าวว่าแม่วาดของเราหลับกลางวันอีกแล้วนะคะ หลับกลางวันอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่ามาดูกัน ฮ่า มันเป็นเรื่องจริงนะคะ มันเป็นเรื่องจริง ไม่มีใครสบายเกินแม่วาดแล้วนะคะ ดู อืม อะไรมันจะมีความสุขขนาดนี้ ไม่มีใครจะสบายเท่าแม่วาดของเรานะคะ ดู ประกบซ้ายขวา ดูไฟโคกก็เฝ้า เอ่อ พี่ใหญ่เราก็เฝ้านะคะ ดู เอ้ย นางหลับได้หลับดีหลับสบายหลับลึก สุดยอดเลย อ่า ไม่ใช่เฉพาะว่าช้างหลับนะคะ ควานก็หลับเหมือนกันนะคะ ควานก็หลับเหมือนกัน อ่า มาดูกันนะคะ ว่าควานเขาหลับแบบไหน ช้างก็หลับ ควานก็หลับ หลับกันดีจริงๆเลย อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้ ทำอะไรกันอยู่จ้า สวัสดีจ้า เออ โอ้ ได้กระติกน้ำขวดใหม่ด้วย เออ กินอะไรกันนี่
น้ำตาล
เนื้อ น้ำตาล
แม่พอกินกินอันนี้เสร็จหนูขอไปเล่นน้ำด้วย
โอเค พ่อหลับนานหรือยัง
นานแล้ว
ใช่บ่เออ อะไรจะสบายเถอะ <laughs> แล้วทำไมไม่หลับนี่สองคนนี่ เออ หลับเฉยเลย
เดี๋ยวหนูลอง
หลับแข่งกันกับแม่วาดนะคะนี่ ควานโอ๊ตกับแม่วาดหลับแข่งกัน เวลานั้นตื่นขึ้นมาก็ทะเลาะกัน เออ สงสัยแม่วาดเรานี้สุดยอดเลยนะคะ แม่วาดเรา นางมีความสุขในการนอนนะคะนี่ สงสัยสงสัยช่วงกลางคืนไม่ได้หลับนะคะ เพราะว่ายุงเยอะ ยุงเยอะมาก ทุกวันนี้ยุงเยอะจริงๆนะคะ ยุงเยอะเขาเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน เห็นควานโอ๊ตว่าพลายโค้กสงสัยก็ไม่ได้หลับเหมือนกันนะคะเห็นน้ำตาไหล โอ้ ตดทะลุจอเลยครับท่านผู้ชมครับแม่วาดของเราตดดังมากผายลมแบบสุดยอดเลยสะเทือนไปทั้งวงการเลยนะคะนี่แม่วาด โอ้ย ดู สามีประกบซ้ายประกบขวา แล้วใครก็แล้วใครจะไปกล้าปลุกนางล่ะคะนี่ เอ้ยกินอิ่มนอนหลับฝันดีเลยแม่วาดของเรา เออสุดยอดสุดยอด แม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี เลี้ยงดีนะคะนี่ นางถึงได้ หลับสบายหลับลึกหลับจริง โอ้สุดยอดสุดยอดแม่วาดของเรา เคยเห็นแต่ช้างเด็กหลับนะคะนี่ ตัวเองอายุเยอะแล้วยังมาดับอีก <laughs> โอ้ย ถ้าเกิดว่าไม่มีพลายโค้กนี่จะกล้าเข้าไปใกล้นะคะเผอิญว่าพลายโค้กเขายืนเฝ้าแบบไม่ห่างเลย พี่ใหญ่ก็ไม่ห่างเลยนะคะดูแม่ควานหันไปทางไหนก็หันตามตลอดเลย โอ้ย ดูพลายโค้กหันมา พลายโค้กบอกว่า ถ้าแม่ควานเข้ามายังไงโค้กตะคุบแน่นอนไม่เหลือไม่เหลือเออแล้วใครจะเข้าไปล่ะ เออเดี๋ยว แม่วาดของเราหลับไปได้เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะนี่หลับแข่งกับควานโอ๊ต เออระหว่างควานโอ๊ตกับแม่วาดนี้ไม่รู้ใครจะตื่นก่อนกันนะคะนี่ คงจะเป็นควานโอ๊ตนะคะตื่นก่อน โอ้ยหลับ สบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดูขานางนะคะดู อมีขาแบบว่าเหยียบกันด้วยขาหลัง น่าอิจฉานางนะคะนี่มีสามีเฝ้าทั้งสอง ทั้งซ้ายและขวา เออ เสียดายไม่มีหมอนให้หนุนนะคะถ้าเกิดว่ามีกองดินหน่อยเออลุกแล้วลุกแล้ว เขาว่าเหมือนมีคนมาปลุกอุ้ยดูขา อุ้ยยังยังยัง โอ้ยขอต่ออีกงีบนะคะโอ้ย ลุกไหมลุกไหม โอ้เมื่อกี้ตดแบบสะเทือนวงการเลยนะคะทะลุจอเลย โทรศัพท์แม่ควานนี่สั่นสะเทือนเลยโทเออนางผายลมแต่ละครั้งนี้สุดยอด อืม อ่าพายโค้กก็เฝ้าข้างหน้าสามีก็เฝ้าด้านหลัง เออชีวิตของนางนี่สุดยอดนะคะแม่วาด บนก็ที่หนึ่งเถียงก็ที่หนึ่งเลยนะคะนี่ ดูท่านอนของนางขาด้านหลังนี้สุดยอดเลยนะคะ อือหือ พี่ใหญ่ว่าโอ้นอนนอนนอนไปเถอะไม่ต้องไปสนใจใครเขาว่าเดี๋ยวพี่สะ เดี๋ยวสามีจะคุมเองเขาว่า หางตวัด ขาแบบกระดิกไปกระดิกมานะคะแต่นางไม่ตื่นนะคะดู แดดก็ร้อนถ้าเกิดว่ามี มีห้องแอร์ให้ให้นางนอนนี่แหละโอ้รู้สึกว่าทั้งวันแน่นอน นอนทั้งวันแน่นอน อันนี้แดดเริ่มจะไล่แล้วนะไม่ว่านะ ดูสะบัดใบหู เสียงกลน และแล้วนางก็ไม่ตื่นนะคะแล้วแถมนอนด้วยอึด้วยนะคะนี่โอ้ยเนาะเจวาดของเรา อึด้วยนะคะนี่ไม่ใช่ว่าไม่อึนะคะนอนด้วยอึด้วย โอ้ยเหมือนเด็กเลยนะคะเหมือนเด็กแรกเกิดต้องใส่แพมเพิร์สซะแล้วนี่ เดี๋ยวอากาศร้อนอย่างนี้เด็กๆของเราทำอะไรนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะนี่ เด็กๆเขาพากันทำอะไรกันอากาศร้อนมากนะคะอากาศร้อนมาก โอ้ยนี่เด็กๆเขาเล่นน้ำกันนะคะอากาศร้อนโอ้ยมีขวดน้ำด้วยโอ้ต้องขอบคุณคุณแม่การดามากๆเลยนะคะนี่สระน้ำส่วนตัวนะคะนี่ควานเต้ยก็มีพลายบัวทองก็มีสระน้ำส่วนตัวพังแก้มบุ๋มกับน้องก็มีน้องแก้มบุ๋ม อ่าพังแก้มบุ๋มกับพังปั๊มมี่ก็มีสระน้ำส่วนตัวเหมือนกันนะคะโอ้ยมีแต่คนสบายสบายเลยอ่ะขอบคุณคุณแม่การดาก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
เอ อสุดยอดเลย
นอนโคตรสบาย
เออ
มีน้ำด้วยน้ำน้ำน้ำขวดของคุณแม่การดา
โอ้น้ำขวดของคุณแม่การดาด้วย
ใช่ใช่
เออ ของแก้มบุ๋มสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าของพี่ปั๊มมี่ สีชมพู เออมีแต่คนสบายสบายเลยเนาะพ่อก็สบายลูกก็สบาย
แต่แม่
แต่แม่นี้ลำบากอยู่คนเดียวแต่ก็มีความสุขที่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ เออ นู่นทางนี้ยิ่งสบาย อากาศร้อนไม่รู้จะทำอะไรได้นะคะอากาศมันร้อนนอกจากช่วงเย็น แล้วก็ทำงานแต่เช้าๆอย่างนี้ถึงจะทำได้ ถ้าแบบนี้โอ้ไม่ไหวแน่นอนนะคะนี่อากาศมันร้อนจริงๆพ่อพ่อแม่แม่จ๋า เอออยากจะติดแอร์ให้เจ๊ของเราจังเลย <laughs> ติดแอร์ให้เจ๊วาดนี้สุดยอดเลยนะคะนางคงจะหลับทั้งวันทั้งคืนแน่นอนหญ้าเยอะนี่ไม่ต้องกินมันเลย เอ้ย แม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี เลี้ยงดีจนนางหลับปุ้ยเลย ได้กินอ้อยหวานๆกล้วยหวานๆเอออ่ะ วันนี้เอาความสุข ของเด็กๆของควานโอ๊ตแล้วก็ของเจวาด สาย สายมึนสายฮามาฝากนะคะนี่ มีคน เฝ้าซ้ายขวาเราก็ไม่สามารถที่จะไป เอ่อ ปลุกเขาได้นะคะเพราะว่าอ่าก็กลัวภรรยาเขาก็กลัวสามีเขาทั้งสองเชือกเหมือนกัน เออยิ่งพลายโค้กนี่ยิ่งสุดยอดเลย เออ เอาความสุขมาฝากนะคะเอาความสุขของช้างของคนมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะนี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับแม่ควานด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ อ่าปล่อยให้นางหลับนะคะนี่สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ตอนนี้นางก็ยังไม่ตื่นนะคะนางก็ยังไม่ตื่น โอ้ย